สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ GIT จัดงาน Bangkok Jewelry Week สองพันยี่สิบห้า เส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ ณ ลานอีเวนต์มิ่งเมือง ชั้นหนึ่ง ดิโอลด์สยามพลาซ่า ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงศักยภาพอุตสาหกรรมอัญมณีไทยบนเวทีโลก ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ที่ตระหนักถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมนี้ ต่อการสร้างรายได้และการจ้างงาน นายสุเมธ ประสงค์พงษ์ชัย ผู้อำนวยการสถาบัน GIT กล่าวว่า อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ สร้างรายได้กว่า ห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปี และสร้างอาชีพจำนวนมาก GIT จัดงานนี้เป็นครั้งที่สอง ภายใต้แนวคิด ปลุกยักษ์ ปลุกพื้นที่ ปลุกความยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กรุงเทพ เป็นเมืองแห่งถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก ภายในงานมีการจัดแสดงสินค้าและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีให้เทียบเท่าระดับสากล
ครับ งาน Bangkok Jewelry Week เนี่ยเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับคือปีที่แล้วเนี่ยเราร่วมกับ กรมการท่องเที่ยวนะครับเราได้รับงบประมาณมาในเรื่องของโจทย์เราคือ เราจะโปรโมทอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับอุตสาหกรรมอัญมณีปีที่แล้วเราก็นึกถึง เส้นทางอัญมณีในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโจทย์เราก็คือทำเกี่ยวกับกรุงเทพนะครับเราก็มาร้อยเรียงเรื่องของการเกิดของอุตสาหกรรมอัญมณีตั้งแต่เขตบางรัก นะครับซึ่งเป็นเขตเก่าแก่เลยที่ค้าขายพลอย เครื่องประดับเงินนะครับแล้วก็ยาวมาบนเส้น ทางด้านของถนนเจริญกรุงนะครับข้ามมาถึงตลาดน้อยเข้ามาในเขตของสัมพันธวงศ์ก็จะเป็นเรื่องของทองคำนะครับเราก็จะเห็นร้านทองเยาวราชผู้ประกอบการรวมถึงผู้ผลิตอยู่ย่านนั้นทั้งหมดแล้วพอข้ามมาสุดถนนเยาวราชเนี่ยเจริญกรุง เส้นเยาวราชนะครับ ข้ามตรงเมอรี่คิงเก่าซึ่งปัจจุบันไม่มีละนะครับตรงนั้นก็จะเข้าเขตของพระนครมาเราก็จะเห็นในเรื่องของการค้าเพชรพลอยบ้านหม้อนะครับ ปีแรกที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเริ่มโครงการที่เรียกว่าปลุกยักษ์นะครับเราต้องการที่จะปลุกเรื่องราวต่างๆ iconic ของกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับถนนสายอัญมณี กับเครื่องประดับนะครับซึ่งมี story เล่ากันมาตั้งแต่แถวเอเชียทีคตั้งแต่ตรง ตรงตอกโอเรียนเต็ลแถวนั้นนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ต่างชาติอยู่กันสาทร นะครับแล้วก็มาทางด้านย่านคนจีน นะครับแล้วก็ย่านของช่างต่างๆนะ ตรงนี้เนี่ยปีที่แล้วเราทำค่อนข้างกิจกรรมใหญ่โตนะครับเรามีการทำ training มีปลูกยักษ์เอาผู้ที่เริ่มอุตสาหกรรมอัญมณีรุ่นแรกๆซึ่งเป็นผู้ที่ คร่ำหวอดในวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพรสิทธิ์ ศรีวไทยกุลเจ้าของ Beauty Gem นะครับท่านปิดาเจสุวรรณแพนด้า Jewelry นะครับรวมถึงคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนะครับสมาคมค้าทองไทยกับรุ่นลูกรุ่นหลาน มาคุยวิสัยทัศน์กันว่ารุ่นคุณพ่อรุ่นคุณปู่ทำมาอย่างนี้เนี่ยรุ่นต่อไป generate กันอย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นที่มาของการปลุกยักษ์นะครับปีนี้เราก็ต่อยอดมาในเรื่องของปลุกยักษ์เช่นกันนะครับโดยเป็นเรื่องของการปลุกศักยภาพของอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับ โดยมีการที่จะโฟกัสไปที่กลุ่ม ขยายกลุ่มออกไปในกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคดึงเข้ามาในถนนสายอัญมณีแห่งนี้นะครับแล้วก็ปลุกทางด้านของพื้นที่ก็คือ เส้นถนนสายอัญมณีของกรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับกับปลุกความยิ่งใหญ่ของความเป็นหับทางด้านอัญมณีเครื่องประดับไทย ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้ส่งออกเป็นอันดับสาม นะครับปีนี้ นะฮะเป็นเราจะเห็นอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีการส่งออกค่อนข้างดีในช่วงแรกนะครับจาก นโยบายภาษีของทรัมป์ก็ดีอุตสาหกรรมอัญมณีเนี่ย โตขึ้นมาในช่วงแปดเดือนนะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามาดูตัดทองคำออกนะครับเอาเฉพาะ เครื่องประดับนะครับกับพวกพลอยเจียระไนเนี่ยเราก็ยังโตถึง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมูลค่าแปดเดือนเนี่ยส่งออก เก้าพัน กว่าล้านเหรียญ นะครับซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากแล้วก็สร้างเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจเรารวมถึงการสร้างงาน แปดแสน กว่าชีวิตครับ ในในงานตรงนี้เนี่ยนอกจากเราอย่างที่บอกนะฮะเราจะเอาผลงานของระดับภูมิภาคเข้ามานำเสนอนะครับต่อผู้ประกอบต่อผู้สนใจทั่วไปนะครับในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์นะครับซึ่ง ใน ด้านงานฝีมือความประณีตศิลป์ของอุตสาหกรรมอัญมณีเราเนี่ยคนไทยเราเก่งตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราลงไปต่อยอดในเรื่องของการทำ product development โดยให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ย พยายามนึกถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่ของท้องถิ่น นะครับแล้วก็เอามาร้อยราวเป็นเรื่อง ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวต่างๆเพื่อที่จะสร้างให้เป็นชิ้นงานขึ้นมาพร้อมกับ มีการนำเสนอที่เราจัดนิทรรศการอยู่ณตอนนี้นะครับอันนี้เป็นผลงานที่เราทำในปีนี้ในเขตภาคเหนือกับเขตจันทบุรี นะครับโดยได้งบประมาณมาจากทางด้านของหน่วยงานบริหารพัฒนา บุคลากรนะครับเราก็ได้เจนพวกนี้เข้ามาเพื่อผลักดัน ในงานตรงนี้ ห้า วันนะครับ นอกจากที่จะมีผู้ประกอบการมาออกร้านแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นร้านค้า Jewelry ที่เลือกที่ที่ดิโอลด์สยามแห่งนี้เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของร้านค้าเครื่องประดับ นะครับที่อยู่ในย่านพระนครที่ใหญ่ที่สุดนะครับจะมีจำนวนร้านค้าจำนวนมาก แล้วเราก็เอากลุ่มที่มาจากภูมิภาคเข้ามาร่วม นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทุกวันเราจะมีการสัมมนานะครับซึ่งหัวข้อสัมมนาเนี่ยเป็นการถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ต่างๆ เรามีบูธของทางด้าน ศูนย์ส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย นะครับแล้วก็ทางด้านของ เทคโนโลยีต่างๆ ที่เราเอามาจัดนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของงานวิจัยที่เราทำเรื่องของตู้แสง ซึ่งวันนี้เนี่ยได้รับการยอมรับจากแลบระดับโลกนะครับรวมถึงการมาออก mobile lab นะครับของ GIT เองเข้ามาตรวจบริการด่วนอยู่ที่ชั้นสามนะครับจะเป็น mobile lab ที่เข้ามาตรวจแบบ full full report ให้ที่นี่นะครับโดยบริการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็คาดหวังว่าเป็นการตอกย้ำนะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับได้ทราบถึงความสำคัญของถนนเส้นทางอัญมณีรวมถึง iconic ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ gem jewelry ของเมืองไทยนะครับ เราจะมีการโพสต์เรื่องราวต่างๆ อยู่บนบนแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าทางด้านของ เว็บของสถาบันนะครับ จะบอกเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับถนนสายอัญมณีแห่งนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาได้เลือกชมเลือกดูนะครับ แล้วเราก็คิดว่าเทรนด์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมวันนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นในระดับโลกเนี่ย GIT เราพยายามที่จะเอามา ถ่ายทอดนะครับ แล้วก็ผลักดันให้เกิดกับอุตสาหกรรมเราเพื่อสร้างความยั่งยืน ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของกระบวนการธรรมาภิบาลนะครับ เรื่องของความ รักโลกทั้งหลายนะครับ carbon footprint หรือเรื่องของตัว Responsible Jewelry Council ต่างๆเนี่ยรวมถึงการถ่ายทอดในเรื่องของ ด้านของตัววัตถุดิบนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าอุตสาหกรรมทองคำของเราเนี่ยเรามีเหมืองทอง เราสามารถผลิตทองคำขึ้นมาเพื่อ support ให้กับผู้ประกอบการจิวเวลรี่ได้นะครับในโครงการทองไทยเพื่อไทยเนี่ย ผ่านทางเหมืองอัครา ซึ่งตอนนี้ผลผลิตเขาปีหนึ่งเกือบห้าตันนะครับซึ่งก็จะมาลด barrier นะครับข้อจำกัดในเรื่องของการส่งออกในเรื่องของ country origin ได้เป็นอย่างดีครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาชมงาน ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า นะครับก็ในงานนี้เนี่ยท่านก็จะได้เข้ามาเลือกชมนะครับสินค้าอัญมณีเครื่องประดับ นะครับที่ ดิโอลด์สยามแห่งนี้รวมถึงมามาชมงานนิทรรศการ นะครับซึ่งเรามีจัดแสดงเอาไว้เป็นผลงานของผู้ประกอบการในระดับภูมิภาค ได้ได้มีการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในลักษณะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะทุกอย่างจะคงไว้ในเรื่องของอัตลักษณ์นะครับของท้องถิ่นพร้อมกับที่มาของแต่ละชิ้นงานนะครับมามาเป็นเรื่องราวที่เล่าสู่ให้ท่านฟัง รวมถึงในระหว่างวันเนี่ยกิจกรรมสัมมนาซึ่งเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางวิชาการ ความรู้ทางด้านการตลาดนะครับ แล้วก็รวมถึง ความ เทรนด์ต่างๆนะครับจะมาถ่ายทอดในงานนี้ การค้าออนไลน์นะครับเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของการ ดูใบ cer นะครับรวมถึงการบริการ ห้องปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณีเครื่องประดับ ซึ่งเรามาจัดบริการพิเศษที่นี่นะครับท่านสามารถจะเข้ามาขอตรวจ mini report หรือว่าตรวจ full report ได้ณที่แห่งนี้ โดยบริการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งปกติไปตรวจที่สถาบันเนี่ยจะใช้เวลา สี่ วันทำการเป็นอย่างต่ำนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับขอบคุณมากทุกคนเลยครับ